หาเห็ดที่ป้าโมนามาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เนาะ อันนี้เป็นป่าฝั่งตรงข้ามนะคะ อุ้ยนี่ แต่มันมีเพื่อนหนอนกินหมดแล้วนะคะ <laughs> เนาะ อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานนะคะ เนี่ย เห็ดผึ้งหวานนะคะ แต่เพื่อนหนอนกินหมดแล้ว เพื่อนหนอนกินก่อนนะคะ แล้วป่านี้ป้าโมนาเคยเข้านะคะ มันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเห็ดขาวนะเห็ดสีขาวนะคะ พิกชวัมเปอร์ หรือประมาณอันนี้เลยนะคะ เนี่ย ประมาณอันนี้นะคะ เห็ดสีขาวอย่างนี้เขาเรียกเห็ดสีขาว เพื่อนป้าโมนาชอบกิน แล้วฝรั่งก็ชอบนะคะ อันเนี้ยฝรั่งชอบไปทำซุป แต่ตอนนี้ ป่านี้เขากั้นหมดเลย เพื่อ เพราะว่าเขาตัดต้นไม้ลง แล้ว มันก็เขาเรียกว่า เขาน่าจะกั้นเพื่อให้อ่าพวกสัตว์ กินอาหารข้างในนะคะ ป้าโมนาเจอเห็ดอีกแล้วจ้ะทุกคน เอ้ยแต่มันมันลูกมันแก่แล้วไม่เอานะคะ นี่ อันนี้ก็ แก่แล้วนะคะ แต่นี่ อันนี้ดอกย้ายใหญ่ทุกคนดูสินี่ แต่ก็มีคนมาเดินอยู่นะคะ เนี่ย เนี่ยอันนี้ดอกย้ายใหญ่ แต่เขาแก่แล้วนะคะ ก็ไว้เป็นอาหารให้สัตว์นะคะ นี่นี่นี่อันนี้ดอกน้อย เออ อันนี้หวานหวาน ดอกตุมๆหวานหวานอันนี้โอเคนะคะ นี่ อันนี้กำลังหวานเลยทุกคน ขนาดนี้กำลังกินเลยนะคะ มา survey นะคะ นี่ อันนี้ก็คือเห็ดดำ เห็ดดำขาเหลืองนะคะ แต่จะมีอีกป่าหนึ่ง แต่ช่วงนี้ ในจุด อันนี้ที่มันดอกงามเพราะอะไร อันนี้มันอยู่จุดจุดที่อยู่ในชุ่มฉ่ำในน้ำ ไอ ไอจุดตรงที่ป้าโมนาเจอใต้ต้นสนจริงๆอ่ะ เขาเพิ่งต้นเล็กๆนะคะ อีกสักประมาณสองสัปดาห์ถึงจะเก็บได้ ป้าโมนาก็เลยมาเดิน survey หาเห็ดขาวนะคะ แต่เห็ดขาวมันถูกกั้นหมดแล้วนะคะ อันนี้เห็ดขาวเขาจะกั้นเขากั้นรั้วนะ ทุกคนมองไม่เห็นใช่ไหมคะ มองไม่เห็นป้าโมนาจะพาเดินไปใกล้ๆนะคะ คือเขากั้นรั้ว เราไม่สามารถเข้าไปได้เลยนะคะ อุ้ย เห็นไหมคะทุกคน นี่ อันนี้รั้ว ป้าโมนาไม่กล้าจับนะคะ นี่เขากั้นไปยาวเลยนะคะ เขากั้นไปยาวเลย เนี่ยข้างในนี้จะเป็น